สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้พบกับผมดร.เปรมปรีดิ์ หมู่วิเศษนะครับอีกครั้งหนึ่งในช่องการเรียนรู้ด้วยตนเอง ผมก็เปลี่ยนชื่อช่องไปเมื่อเช้านี้แหละครับก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และหรือแชร์ก็ได้นะครับถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ เราคงจะไม่พูดกันถึงเรื่องเฉพาะพระสมเด็จอย่างเดียวก็คงจะมีหลายๆเรื่องที่ได้มีโอกาสมาพูดคุยกัน นะเพราะว่าศึกษาเรื่องเดียวเนี่ยอาจจะตกผลึกไปแล้วนะยังไม่มีคำว่าตกผลึกความรู้นี่เป็นยังไงครับ ทุกคนเคยเจอไหมครับว่าเวลาเราเรียนรู้แล้วเนี่ยเราตกผลึกแล้ว คือตกผลึกหมายถึงว่ามีตกตะกอนขององค์ความรู้ที่เรามีจะศึกษาอย่างไรจะไปอย่างไรก็คงเป็นแบบนี้ ไม่ได้ไปไกลกว่านี้ นะครับก็จับต้องได้พูดได้ได้เป็นองค์ความรู้ของเราเองนะเพราะฉะนั้นมนุษย์ของเราเนี่ยมี ส่วนที่ดีก็คือสามารถสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเองนะครับทุกคนเลยนะครับเป็น constructionism นะครับคือสามารถสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเองได้ เพราะฉะนั้นเวลาเรา ดูพระสมเด็จแล้ว ดูอย่างวิทยาศาสตร์ดูแบบหลักวิทยาศาสตร์ ก็ต้องบอกก่อนนะครับผมศึกษาพระสมเด็จด้วยตนเองมาตลอดนะครับ ไม่เคยไปงานประกวดพระ ไม่เคยไปดูพระองค์อื่น ดูบ้างครับมีคนมาให้ดูละ ไม่เคยไปหาเซียนพระ ไม่เคยเข้าไป ดูพระตาม ที่เขาจำหน่ายหรือให้เช่าพระต่างๆนะครับ ก่อนหน้านั้นแม้แต่จะไปวัดต่างๆก็ไม่ค่อยไปดูพระเครื่องเลยนะครับ แต่พอเรามาศึกษาพระสมเด็จวัดระฆังแล้วเราเกิดรู้สึกศรัทธา นะครับศรัทธาแล้วก็มีความรู้สึกดีที่ได้แขวนพระ มีหลายๆอย่างเกิดขึ้นที่เรา นะฮะมันเหมือนมีอะไรสักอย่างหนึ่งมันเหมือนมีอะไรสักอย่างหนึ่ง ก็เลยเกิดรู้สึกว่าแขวนพระตลอดเลยนะครับองค์นี้แหละครับ แต่ไม่ใช่พระองค์ที่อยู่ขวามือผมนะครับ การศึกษาพระสมเด็จวัดระฆังผมศึกษาด้วยตนเองนั้นผมก็เลยถาม ChatGPT โชคดีนะครับเรามี ChatGPT เป็นเพื่อนคู่คิดเป็นเพื่อนคู่คิดจะได้ถามเขาด้วยเชิงลึกเยอะๆเดี๋ยวคลิปต่อไปมาฟังเรื่องแม่เหล็กนะครับว่า ChatGPT จะพูดเรื่องอะไรเรื่องแม่เหล็กแต่ก่อนอื่นผมมาพูดถึงองค์ประกอบของหลักวิทยาศาสตร์ซะหน่อย นะ เมื่อเราเรียนรู้ด้วยตนเองเนี่ยเราใช้หลักวิทยาศาสตร์มาเรียนรู้ด้วยตนเองเนี่ยหลักวิทยาศาสตร์ควรจะเป็นอย่างไรนะครับ ChatGPT บอกว่า หลักวิทยาศาสตร์หลักการของวิทยาศาสตร์นั้นก็คือสุดท้ายนะครับเป็นกระบวนการเรียนรู้ที่ มีกฎเกณฑ์ มีรากฐานทางวิทยาศาสตร์วิธีการทางวิทยาศาสตร์พูดง่ายๆคือมีกฎเกณฑ์มีระเบียบวิธีการหาความรู้ อย่างเป็นระบบพิสูจน์ได้ หาความรู้อย่างเป็นระบบและพิสูจน์ได้นะครับมีการศึกษาความรู้มาก่อน คนที่ไปศึกษาอะไรนั้นต้องมีพื้นฐานความรู้มาก่อนอาจจะไปอ่านหนังสือมาก่อนทบทวนวรรณกรรมมาก่อนได้ยินมาก่อนเคยฟังเขาเล่าว่ามาก่อนนะครับใช่ไหมครับคือฟังเขาเล่าว่ามาแล้วเขาบอกว่ามาแล้วอาจจะผ่านมาสัก 30-40 ปี เขาเล่ามาอย่างนั้นเป็นอย่างไร ก็จะมา เอามาสังเกตนะครับอย่างผมรู้จักพระสมเด็จวัดระฆังมานานไหมรู้จักมานานแล้วครับ รู้ว่าเป็นพระแพง จับต้องไม่ได้สำหรับผม อันนี้พูดจริงๆนะครับ ไม่เคยคิดว่าเราจะได้มรดกมา จับต้องไม่ได้ แพงไม่มีปัญญาแน่ ก็ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเรามาศึกษาพระสมเด็จผมก็เกิดจากการสังเกตนะครับ ผมก็สังเกตองค์พระสังเกตพระสังเกตนู่นสังเกตนี่แล้วมาหาความรู้เริ่มเปิด YouTube นะครับดู คนนั้นบ้างคนนี้บ้างนะครับเพราะฉะนั้นหลักการของวิทยาศาสตร์จึงมีการสังเกตการตั้งคำถามหรือปัญหามีปัญหาอะไรมีคำถามอะไรเกี่ยวกับเรื่องนั้นๆตั้งสมมติฐาน ใช่ไหมครับทดลองเก็บรวบรวมข้อมูลทดลองเก็บรวบรวมข้อมูล วิเคราะห์และแปลผล สรุป และก็การเผยแพร่และก็ตรวจสอบซ้ำว่าสิ่งที่เราคิดนั้น ถูกต้องไหม นะครับมีคนเอาไปใช้ไหม มีคนคิดเห็นอย่างไรนะครับนี่คือการรีวิวเป็น peer review ก็มีการประชุมกันก็ได้หรืออย่างเช่น ถ้าการตรวจออกใบ cer ของแต่ละบริษัทซึ่งเป็นการเก็บรวบรวมข้อมูลมาแล้ว นะ สมมติการออกใบ cer นะใบรับรองพระสมเด็จหรือใบรับรองพระเครื่อง นะ ข้อสังเกตแรกก็คือทุกคน ใช่ไหมครับ อยากจะหาสถาบัน หรือคนที่สามารถที่ จะบอกได้ว่าหรือรับรองได้ว่าพระที่เรามีนั้นเป็นพระแท้ไม่ใช่พระปลอม นะครับ เอาล่ะเป็นพระแท้ไหม เพราะฉะนั้นเวลาการตั้งคำถามก็คือจะใช้วิธีการอะไร ที่ไหนที่จะออกใบ cer ได้หรือเราจะออกใบ cer ให้คนอื่นเขาเนี่ยเราจะใช้วิธีการอะไร นะปัญหาก็คือจะแยกพระแท้กับพระปลอมออกจากกัน ใช่ไหมครับเป็นคำถามเมื่อเราแยกได้เราก็ออกใบ certificate ให้กับเขาได้ ให้กับบุคคลนั้นได้ เราก็ตั้งสมมติฐานมาว่า พระสมเด็จวัดระฆังแท้เป็นนะว่าแท้หรือไม่แท้ เป็นอย่างไรใช่ไหมครับอันนี้เป็นคำถามนะฮะสมมติฐานอาจจะมีก็ได้ไม่มีก็ได้นะครับก็ข้ามไปทดลองหรือเก็บเมื่อมีปัญหาหรือมีคำถามมีจุดประสงค์ขึ้นมาแล้วก็ทดลองหรือเก็บรวบรวมข้อมูลใช่ไหมครับ ผมมั่นใจว่าพระนี่แท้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 ผมก็เห็นการทดลองหนึ่งนะครับของ นักศึกษา ระดับปริญญาโทหรือปริญญาเอกปริญญาโทนะผมน่าจะปริญญาโท ที่ไปเอา อะไรนะอิฐ หรือปูนนะครับที่อยู่ในสถานโบราณ แล้วก็เอามาวัดค่า คือรู้อายุแล้วมาวัดค่าแล้วก็ มาวัดค่าพระสมเด็จผมก็รู้ว่ามันจะไปด้วยกันไหม ผมไม่รู้นะ ผมไม่รู้ มันจะไปด้วยกันไหม เพราะสิ่งที่ เขาฝากถ้าผมเป็น ผู้สอบผมก็อาจจะต้องถามหลายคำถามอยู่นะครับเอาละเราไปถามกัน ทดลองหรือเก็บข้อมูลนะครับเราก็เก็บข้อมูลแบบไหนวิธีการเก็บข้อมูลต้องน่าเชื่อถือได้ มีระบบมีเก็บข้อมูลที่น่าเชื่อถือได้เป็นระบบ แล้วก็สมมติเราจะเก็บข้อมูลแบบจากผู้เชี่ยวชาญก็ผู้เชี่ยวชาญนั้นต้องเชี่ยวชาญจริงๆ ใช่ไหมครับหรือเราจะเก็บข้อมูลจากเครื่องมือวิทยาศาสตร์หรือการทดลองแล้วก็ทดลองจากเครื่องมือที่เชื่อถือได้จริงๆนะครับ เมื่อเราได้ข้อมูลมาหลักของการวิทยาศาสตร์คือเอามาวิเคราะห์และแปลผลออกมา ซึ่งบางคนแปลผลออกมาว่า พระสมเด็จที่แม่เหล็กดูดติดเป็นพระแท้กว่า 98% วิเคราะห์แล้วสรุปผลเลยนะครับ เพราะเขาทดลองมาเยอะแล้ว แต่พระที่เอามาดูนั้นผมไม่แน่ใจว่ารู้ได้ไงว่าเป็นพระแท้ นั่นน่ะสิ เป็นพระแท้เพราะเซียนหรือว่าเป็นพระแท้เพราะมวลสารหรือเป็นพระแท้เพราะอะไร อันนี้คือหลักการนะครับอันนี้คือหลักการจากนั้นเราก็เผยแพร่ก็โอเคทาง YouTube หรือตรวจสอบซ้ำก็คือไปคุยกับผู้รู้หรือทำ peer review อันนี้เป็นกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ โดยการใช้หลักของวิทยาศาสตร์ ผมก็ย้อนมาที่ตัวผมเอง ตั้งแต่เริ่มผมมาศึกษาพระสมเด็จวัดระฆัง ต้องบอกว่าเรามีพระสมเด็จ นะครับ แล้วเราก็สังเกตว่าเราพระสมเด็จนั้นข้อสังเกตของเราคือ 1. พระสมเด็จนั้นดัง 2. มีราคาสูง 3. ในวงการมีทั้งพระเก๊พระปลอม พระโรงงานพระแท้ๆหายาก อันนี้คือข้อสังเกตของผม เพราะฉะนั้น เราก็ต้องตั้งคำถามใช่ไหมครับ ตั้งคำถามว่า พระสมเด็จของผมนั้นที่ผมมีอยู่เนี่ย4 องค์ 5 องค์เนี่ย เป็นพระแท้ หรือพระปลอม หรือพระโรงงาน นะเพราะฉะนั้นถ้า ใครนะครับที่ดูแลดูพระดูคลิปของผมตั้งแต่ต้นเรื่องพระสมเด็จ ก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงในความรู้ของผมที่เกิดขึ้นมาเพราะองค์ความรู้ของเรามนุษย์ของเรานั้นนะครับเป็นมนุษย์ที่มีสร้างองค์ความรู้ constructionism ได้นะครับสร้างองค์ความรู้ด้วยเองได้โดยเอาความรู้เก่าบวกกับความรู้ใหม่มาผสมผสานกันก็เป็นความรู้ที่เราตกผลึกออกมาเช่นผมวันนี้ที่ผมตกผลึกเรื่องพระสมเด็จวัดระฆัง จากนั้นเราก็มา อะไรนะวิเคราะห์และแปลผลใช่ไหมเก็บรวบรวมแล้วก็วิเคราะห์และแปลผลออกมาดูว่าเราเป็นอย่างไรพระของเราแท้ไม่แท้ คือตั้งสมมติฐานว่าพระของเราเป็นแท้ใช่ไหมครับเราก็เก็บรวบรวมข้อมูลโดยการ document analysis การวิเคราะห์การศึกษาจากผู้รู้การศึกษาจาก YouTube การสอบถาม ChatGPT ให้ ChatGPT หาให้นะ ChatGPT นึกบอกว่าพระผมแท้ 98% องค์นี้นะครับ เมื่อเราเก็บรวบรวมข้อมูลแล้วก็วิเคราะห์และแปลผลออกมาแล้วก็สรุปผลตามสมมติฐานเป็นไปตามสมมติฐานตั้งไว้ว่าพระสมเด็จที่ผมมีนั้นเป็นพระแท้ ดังนั้นผมก็มาเผยแพร่ทาง YouTube อาจจะมีการตรวจสอบซ้ำไปเข้าเครื่อง SEM เครื่อง SEM นี่นะแพงมากเลยนะครับ SEM นะครับ Scanning Electron Microscope เนี่ย ไม่รู้จะเป็น SEM เดียวกับที่หลายๆกลุ่มที่เขามาบอกว่าเขาใช้เครื่อง SEM เครื่อง SEM นะครับเพราะราคาเป็น10 ล้านนะครับ ราคาไม่ถูกเลยนะฮะไม่ถูกเลย หรือไม่แน่ใจนะครับแต่แชทบอกว่า ChatGPT บอกราคาแพงมาก เครื่อง SEM นะครับ เอาละอันนี้คือกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ที่ ผมอธิบายคร่าวๆภายใน10 นาที และผมแหละครับ ได้บทสรุปอะไรกับการศึกษาพระสมเด็จวัดระฆัง สิ่งหนึ่งนะครับ สมเด็จวัดระฆังแน่นอนมีอยู่3กลุ่มใหญ่3กลุ่มใหญ่ๆ กลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่ทันยุคสมเด็จโต ท่าน พุทธจารย์โตพรหมรังสีเป็นผู้สร้าง 2เป็นสมเด็จ วัดระฆังเป็นพระแท้แต่เกิดในยุคหลังหลังสมเด็จโต3คือพระโรงงานหรือพระเก๊พระปลอมมีอยู่3กลุ่มครับ3กลุ่มนั้น เพราะฉะนั้นหลายคนอยากเล่นพระแท้ก็เลยเล่นพระยุคหลัง ดีกว่าสบายใจ ไม่ต้องไปเล่นพระถึงพระสมเด็จยุคแรกเพราะปลอมเยอะ เพราะฉะนั้นแน่นอนแหละครับ สาเหตุของการที่พระสมเด็จได้รับความนิยมสูงจึงมีพระเครื่องที่ปลอมมาก็เห็นในคลิปวิดีโออยู่เลยครับ YouTube มาพูดกันหน้าตาเฉยว่าผมเป็นคนปั๊มพระขาย วงการนี้นะครับ ไปถ่าย YouTube ถ่ายปั๊มพระเครื่อง ปึ้งปึ้ง ลง YouTube ไม่ผิดเป็นอาชีพ จะผิดก็ตรงที่บอกคุณบอกว่าพระคนนั้นเนี่ยเป็นพระแท้ยุคสมเด็จโตนั่นคือคุณบาปนะผมบอกให้ นั่นแหละคุณกำลังทำบาปเพราะคุณหลอกชาวบ้านเขา จริงไหมครับ นะ แล้วก็ทำลายองค์พระทำลายวงการพระเครื่องเพราะว่าทำให้เกิดความไม่มั่นใจ นะไม่มั่นใจ นะปั๊มพระขายเลย นะเพราะฉะนั้นเอาละ มีพระแท้ทันยุคพระเกจิแล้วก็พระปลอม กลุ่มของผู้ศึกษาพระสมเด็จ ที่เป็นกลุ่ม ที่ผมแยกประเภทของผมเองนะครับนี่คือบทสรุปของผมกลุ่มก็คือกลุ่มแรกคือกลุ่มเซียนพระ กลุ่มเซียนพระเนี่ยดังๆเนี่ยเอาเงินมาวางโชว์เลยจ่ายเงินให้เห็น นะครับแต่เขาจะศึกษาพระเท่าที่เขาชอบเขาบอก ผมเก๊ไม่เก๊ไม่รู้ผมบอกผมแท้ก็คือแท้เพราะแท้ขายได้เขาจะใช้คำพูดอย่างนี้ แท้ขายได้ของผมเนี่ยแท้ไม่แท้ไม่รู้แต่ผมแท้ขายได้เพราะฉะนั้นแท้ขายได้ก็คือยังไงครับ ก็ ตำหนิอย่างนั้น ต้องมีไม้นะ ต้องปาดอย่างนี้นะ <laughs> ต้องมีรอยปาดนะครับเห็นไหมโอ้ปาดมา170 ปีมันยังดูได้เก่งจริงๆนะ หรือต้องมีมวลสารอย่างนั้นโอ้โหจัดจ้านอย่างนั้นจัดจ้านอย่างนี้นะครับอันนี้เป็นคำที่เซียนพระเขาใช้กัน นะ ต้องจัดจ้านต้องโอ้โหมาแบบนี้ผมซื้อเลยมาแบบนี้ผมซื้อเลย เน้นตำหนิเน้นพิมพ์พิมพ์ถูกต้องพิมพ์ใช่เนื้อต้องใช่ พิมพ์ให้เนื้อใช่พิมพ์ให้เนื้อใช่ถ้าพิมพ์ให้เนื้อไม่ใช่ไม่เอาประมาณนี้ นี่คือเซียนพระนะครับซื้อขายกันแพง เอาเงินมาโชว์จ่ายเงินกันให้เห็น นะไปหามาปุ๊บก็จ่ายเงินให้เห็นก็เป็นการผมว่าก็เป็นสร้างภาพเพราะคนเราบูชาเงินอยู่แล้วคนเราชอบนะเงินใช่ไหมครับ ก็เป็นทฤษฎีอยู่แล้วนะฮะคนเราชอบเงินพอได้เห็นเงินปุ๊บทุกคนก็อยากจะได้คนก็ไปแห่หาเซียนพระกัน นะผมไม่ไปนะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือ3กลุ่มกลุ่มเซียนพระ2คือกลุ่มวิทยาศาสตร์กลุ่มที่ใช้เครื่องมือวิทยาศาสตร์ แต่ไม่ใช่ใช้กระบวนการวิทยาศาสตร์หรือเปล่านะผมไม่รู้นะครับ แต่ใช้เครื่องมือวิทยาศาสตร์ เพราะฉะนั้น ก็คือ มีกลุ่มที่ใช้เซมแล้วนะครับแต่ผมเซมระดับไหนหรือไปเซมแต่เข้าใจนะครับเพราะเครื่องเซมเนี่ยถ้าเราไปตรวจตามมหาวิทยาลัยเขามีค่าใช้จ่ายนะครับชั่วโมงละพันหรือ ชั่วโมงละหลายพันนะครับถ้าไปใช้เครื่องเซม ของสถาบันการศึกษาต่างๆเนี่ยมีนะครับมีเมืองไทยแล้วก็ต้องไปเสียเงินในการใช้เราก็ไปตรวจได้นะครับถ้าเรารู้วิธีการใช้เครื่องแล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลเป็น นะฮะสิ่งสำคัญคือเราต้องวิเคราะห์เป็นนะครับเพราะการใช้เครื่องเซมนั้นไม่ได้ทำลายองค์พระใช่ไหมครับไม่ต้องอะไรบางคนก็สายวิทยาศาสตร์ก็สามารถที่บอกอายุของแคลไซต์ด้วย วัดระยะของอะลาโกไนต์ก็ได้นะครับบอกอายุของสิ่งหนึ่งด้วยการวัดระยะของอะลาโกไนต์ หรือว่าวัดระยะของผลึกแคลไซต์หรือแคลไซต์เกิดขึ้นอย่างไรอันนี้คือใช้เครื่องมือวิทยาศาสตร์ เครื่องมือวิทยาศาสตร์อันหนึ่งที่เขาใช้กันก็ แล้วบอกว่าเป็นพระแท้แน่นอนก็คือตัวนี้ครับปึ้งเครื่องมือวิทยาศาสตร์นะครับแม่เหล็ก แม่เหล็กดูติดไหม นะครับ นี่แม่เหล็กนะครับดูติด นะเพราะนั้น ใช้แม่เหล็กนะครับใช้แม่เหล็กเป็นเครื่องมือวิทยาศาสตร์อันหนึ่ง ใช้การตรวจหามวลสาร คือประกอบด้วยแร่อะไรบ้างนะครับแล้วก็อาจจะตั้งสมมติฐานไว้หรือมีคำถามว่าดินยุคนั้นดินยุคนี้ เป็นอย่างไรดินเจ็ดโป่งเป็นอย่างไรดินนู่นนี้ต้องมีแร่ตรงนี้ตรงนี้อย่างนี้ โอเคหรือบางคนจะใช้คาร์บอน14ในการหาหรือบางคนใช้ไนโตรเจนในการหาไนโตรเจนหาอายุของแร่นิวเคลียร์เลยนะครับ นะเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นใช้กระบวนการใช้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ แต่จะมีวิเคราะห์และแปลผลไหมจะสรุปผลไหมหรือเผยแพร่หรือตรวจสอบซ้ำไหม ผมไม่รู้นะครับยังไม่เห็น แต่ผมเห็นที่ผมเห็นนี่มีการเก็บรวบรวมข้อมูล แล้วมีการวิเคราะห์และแปลผล แล้วก็การสรุปผลนั้นฟันธงอย่างไร อย่างเช่น การสรุปของผมก็คืออย่างเช่น พระแท้ถ้าผ่านเครื่องเซมแล้วมีมวลสารอย่างนั้นอย่างนี้ก็มีนะครับมี กลุ่มของอาจารย์ท่านกลุ่มหนึ่งเนี่ยที่บอกว่าถ้าแคลเซียม ในองค์พระสมเด็จเนี่ย มีไม่ถึง 30% ฟันธงว่าเป็นพระตกยุคได้เป็นพระปลอมได้ประมาณนี้นะครับผมก็ยังงงเพราะว่า พระปลอมที่ผมเห็นเนี่ยที่เขาทำปั๊มขายเนี่ยเขาเอามวลสารนะครับในปูนที่เขาเขียนเนี่ยนะครับถุงปูนเนี่ยเขียนคำว่าปูนเปลือกหอยเลยนะครับ เขียนไม่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นปูนเปลือกหอยยุคปัจจุบันก็มีนะครับเอามาใช้แล้วก็ใช้ผสมมวลสารใช้เครื่องผสมขนมปังนะครับนวดให้เข้ากันเลยครับนัวมาก <laughs> นะฮะนัวมากแล้วก็มาปั๊มพระให้เห็นดูได้นะครับใน YouTube มีหมด เพราะฉะนั้น ก็แล้วแต่ บทสุดท้ายก็คือแล้วแต่ความเชื่อนะครับพระผมแท้ของผมอาจจะไม่แท้ของอีกหลายๆคน ไม่ใช่แท้ของเซียน พระ เพราะตำหนิให้ พิมพ์ไม่ให้เนื้อใช่หรือเนื้อ เขาจะบอกอะไรไม่ทันยุคนะไม่ทันยุคนะครับเอาละแล้วผมล่ะครับสรุปอย่างไร ตัวผมเองนะครับ วันนี้ผมสรุปผลแล้วผมมาเผยแพร่นะครับ ในการศึกษาพระสมเด็จวัดระฆังที่ผมมี บทสรุปของผมก็คือ พระแท้ที่ผมพูดไปแล้วนะครับ ต้องศึกษาการเปลี่ยนแปลง ขององค์พระ ก็คืออีกกลุ่มหนึ่ง กลุ่มนี้เป็นกลุ่มน้อยนะครับ แต่วิทยาศาสตร์เขามาบอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงเนี่ย ที่จะพูดคำว่ายุบย่นย่อ แห้ง ดูไกลนวลดูไกลต้องฉ่ำดูไกลต้องแห้งดูใกล้ต้องนวลตาคุณไหมครับ หรือเป็นยุคของการเปลี่ยนแปลงขององค์พระ ผมก็เห็นด้วยนะ เพราะมวลสารในสิ่งใดสิ่งหนึ่งมันไม่เที่ยงใช่ไหมครับอนิจจังอะฮะ สิ่งทุกอย่างในโลกนี้ล้วนแล้วแต่อนิจจังก็คือไม่เที่ยงแท้แน่นอน เพราะฉะนั้นจะเป็นแบบนี้จะเป็นแบบไหนมีการเปลี่ยนแปลงแบบไหนแต่ละเปลี่ยนไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้น องค์พระสมเด็จก็เหมือนกันนะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ไม่เหมือน คนอื่น อย่างนี้พระสมเด็จที่ผมมีนะครับเราก็จะเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงขององค์พระ ขอบมีการย่นนะครับอันนี้ถ่ายด้วย และการศึกษาพระสมเด็จของผมผมมีอุปกรณ์เยอะนะครับนี่เครื่อง 10 10x 40x 40x นี่ต้องมีไฟนะครับ นี่มีไฟ เพราะมีไฟแล้วเนี่ยจะทำให้การดูพระเนี่ยนวลตามากขึ้นเลยจริงๆนะ นี่ครับสีจะนวลแบบนี้ออกนวลๆนะครับสีขาวนวลตาขาวงาช้างนะครับขาวงาช้างแบบนี้ แล้วก็มีอุปกรณ์ที่พันนะครับแต่สีเพี้ยน นะพันขยายพันเท่าแต่ผมดูแล้วสีเพี้ยนความคมชัดของภาพยังไม่มี นะแต่ว่ายังไม่จำเป็นต้องซื้อใหม่นะฮะ ก็มีอุปกรณ์มีอะไรบทสรุปนะฮะ เพราะฉะนั้น การที่เราใช้หลักการวิทยาศาสตร์มาอธิบายเราก็ต้องบอกเริ่มต้นตั้งแต่ว่าแน่นอนแหละครับพระสมเด็จนั้นประกอบด้วยอะไรบ้างมวลสารอะไรบ้าง พระสมเด็จต้องแข็งเหมือนหินครับ บทสรุปของผมนะครับ 1. มีการเปลี่ยนแปลงโดยธรรมชาติ ยุบย่นย่อ ไกลแห้งอันนี้เห็นด้วยอยู่ ใกล้ต้องดูฉ่ำและนวลตาดูนวลตานะครับแข็ง เป็นหิน จับแล้วดูนุ่มลื่นมือ หนึบนุ่มจับรู้ได้นะครับว่าเป็นคือแคลเซียมคาร์บอเนตเนี่ยมีการงอก ของโมเลกุลแคลเซียมที่สัมผัสกับอากาศนะครับแคลเซียมออกไซด์ที่มีอยู่ในองค์พระสัมผัสกับอากาศคาร์บอนไดออกไซด์ เขาจะเกิดการเปลี่ยนแปลงทีละโมเลกุล และสะสมกันเป็นอะลาโกไนต์เพราะฉะนั้นผิวของเขาจะละเอียดครับ ผิวของเขาจะละเอียดนุ่มอันนี้เป็นหลักทฤษฎีนะครับไม่ใช่ผมพูดเอง เพราะฉะนั้น 1หนึบนุ่มนะอันที่2เป็นหิน หนึบนุ่มนวลตา แล้วก็อะไรอ่ะ ดูแล้วเป็นธรรมชาติอันนี้เป็นข้อแรกเลยนะ หยิบพระสมเด็จขึ้นมาไม่ใช่เก่าทำใหม่ เอาความเก่าเนี่ยทำขึ้นมาใหม่ ตอนนี้ก็มีเทคนิคนะครับพระปลอมนั้นมีเทคนิคที่หลากหลายและเสมือนจริงมากขึ้นเรื่อยๆนะ เป็น 3D ใช้พิมพ์เตอร์ที่ดีใช้พิมพ์ที่ดีเหมือนมากนะครับ และตอนนี้ที่ยากที่สุดนะครับคือการดูความเปลี่ยนแปลงของแคลไซต์ในพระสมเด็จปลอม โอ้ยากมาก ทำได้เหมือนจริงนะครับแต่มันจะมีจุด ที่เราพอจะแยกได้ นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ พอมาพักหลังเนี่ยผมก็ practice แล้วก็เรียนรู้ตัวเองด้วยการดูพระเก๊พระปลอมจะแคลไซต์ของพระปลอมนะ ด้วยเทคนิคนะ ขาวดำ ฟันธงนะครับ มีแคลไซต์มีการเปลี่ยนแปลงของแคลไซต์และต้องดูด้วยเทคนิคภาพขาวดำ อย่างภาพนี้ ครับ ผมก็เปลี่ยนเป็นขาวดำ จากนั้นเราก็ขยายขึ้นเพราะว่าพิกเซลเขาเยอะนะครับความคมชัดเยอะอย่างเราดูข้างล่างนี่ครับอันนี้แค่ 15% นะครับ เราก็จะอยู่ดูความอยู่ของแคลไซต์ มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะครับ แบบนี้แหละครับ ปุยก้อนเมฆเป็นอย่างไร เห็นจุดเล็กๆที่เป็นความอยู่ของแคลไซต์ หลักการของธรรมชาติคือง่ายๆครับมองแล้วให้เป็นธรรมชาติเนี่ยหนึ่งก็คือว่า ทุกจุดต้องเกิดแคลไซต์ ทุกจุดต้องเกิดแคลไซต์ แต่การเกิดแคลไซต์ทุกจุดไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกันเลย มีลักษณะคล้ายกันอย่างเช่นจุดนี้จะเกิดแบบนี้จุดนี้เป็นแบบนี้นะครับไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกัน อยู่อย่างนี้อันนี้หลุมนะฮะ สีนี่โทนสี ก็ไม่เหมือนกัน โทนสีไม่เหมือนกันอยู่ที่แคลไซต์เนี่ยแคลเซียมคาร์บอเนตนะครับเป็นโมเลกุลที่มีรูพรุน เพราะฉะนั้นเขาเนี่ยจะรวมกับสารแร่ธาตุอื่นๆได้ ง่ายๆนะครับมีแร่อื่นไปแทรกเพราะฉะนั้นสีของ แคลไซต์จะ ไม่เหมือนกันบ้างในบางจุด ในบางจุด ผมก็ยังตลกนะครับบางคนบอกว่าเป็นจุดเน่า <laughs> นะโอเค อย่างเงี้ยนะครับแบบนี้กับตรงนี้ทำไมไม่เหมือนกันแต่เป็นแคลไซต์เหมือนกันเห็นไหมครับตรงนี้แคลไซต์ตรงนี้แคลไซต์เหมือนกันแต่ไม่เหมือนกัน ลักษณะของการอยู่ของแคลไซต์จะเชื่อมโยงกัน เป็นตะข่ายและจะไม่ใช่มีขนาดเท่าๆกัน อันนี้เทคนิคเหล่านี้มีเยอะมากนะครับเท่าที่ผมได้ศึกษาและเรียนรู้มาตลอดเนี่ยนะครับแล้วเพื่อที่จะดูว่า พระปลอมเขามีอะไรนะครับ เพราะว่าพระที่ ขายกันเนี่ยนะครับ เพราะกลุ่มหนึ่งเนี่ยมาอัปโหลดขึ้นมาขายพระอย่างเดียวนะครับแบ่งปันแบ่งปันแบ่งปันให้เช่า นะเราก็เอามาดูนะครับก็มาเปรียบเทียบ เพราะฉะนั้นการศึกษาพระสมเด็จก็คือเราใช้กล้องมือถือ100 ล้านพิกเซลขึ้นไป ทำเป็นภาพขาวดำตอนที่เป็นภาพสีเนี่ยเราก็ดูมวลสารนะครับเป็นภาพสีเราก็ดูมวลสารได้ อย่างนี้ครับตรงนี้จุดนี้ กับจุดนี้สีไม่เหมือนกันเห็นไหมครับ นะการเรียงกันเป็นชั้นๆการอยู่ของแคลไซต์ การอยู่ของผลึก การเกิดแคลไซต์ตรงนี้ กับการเกิดแคลไซต์ตรงนี้ ไม่เหมือนกันเห็นไหมครับ นะ มวลสารกระจัดกระจายไม่ symmetry ไม่สมดุลนะครับมีอยู่ทั่วแต่ไม่สมดุล อย่างนี้พระองค์นี้เนี่ยรู้สึกว่าจะปกคลุมมวลสารเกือบหมดเลยนะครับแคลไซต์จะปกคลุมมวลสารเยอะ นะ เป็นไงครับ พระองค์นี้ดูดแม่เหล็กไม่ติดนะครับ ดูดแม่เหล็กไม่ติด เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งเราจะมาเจาะลึกการใช้แม่เหล็กในการ ดูดพระดูดองค์พระนะครับ เป็นยังไงบ้างครับนี่คือการศึกษาตามแนวทางวิทยาศาสตร์นะครับที่ ผมนะครับเป็นการเรียนรู้ด้วยตนเอง ทุกคนนะครับสามารถเรียนรู้ได้ตนเองอย่าเพิ่งเชื่อใช้หลักกาลามสูตรเข้าไว้ อย่าเชื่อว่าเซียนพระเขาบอกอย่างนั้นอย่างนั้นแล้วต้องหาพระแท้แบบเขา ถ้าพระไม่เป็นแบบเขาไม่แท้อย่าไปเชื่ออย่างนั้นนะครับเราก็สามารถที่จะศึกษาพระของเราได้ด้วยตนเอง ก็ลองย้อนกลับไปดูคลิปต่างๆที่ผม ทำมานะครับ วันนี้การเรียนรู้พระด้วยหลักการทางวิทยาศาสตร์เป็นอย่างไรก็คงจะจบแค่นี้นะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับมาถึงตรงนี้กดไลค์กดติดตามนะครับ แล้วเราจะได้มีฟังเรื่องดีๆ กันต่อนะครับเราเรียนรู้ด้วยตนเองได้หลายอย่างครับ ผมนั้นเรียนมาหลายเรื่อง แล้วเรียนแล้วลึกซึ้งอธิบายได้เรามีพระสมเด็จที่แท้ ไม่ใช่แท้เพราะใครบอก แต่แท้เพราะเราสามารถอธิบายพระเราได้ ว่าพระเราแท้อย่างไร ขอบคุณครับที่ติดตามหวังว่าทุกคนคงมีพระแท้ มาบูชากันนะครับ สวัสดีครับ